สำหรับค่ำคืนนี้นะคะก็ได้มาพบกับแอดปาร์ตี้เช่นเคยนะคะเจอกันในช่องหุ้นไทยหุ้นนอกนะคะสำหรับค่ำคืนนี้แอดปาร์ตี้จะมาให้แนวทางหุ้นดาวโจน์นะคะก่อนอื่นเลยเพื่อไม่พลาดการติดตามขอให้ทุกคนช่วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะและเพื่อเป็นกำลังใจแอดในการขมวยเลขขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์แอดด้วยนะคะจะออกนะคะประจำเช้านะคะวันที่10เดือนพฤษภาคม 6. 5หนะคะหุ้นดาวโจน คืนนี้ให้ติดรูดเบิ้ลนะคะแอดให้รูดเก้านะคะเจาะเม็ดเดียวเก้าแปดค่ะหุ้นดาวโจนรูดเบิ้ลรูดเก้าเจาะเก้าแปดนะคะสำหรับคําคืนนี้นะคะแอดปาร์ตี้ต้องขอขอบคุณทุกท่าน ที่ได้เข้ามารับชมรับฟังแนวทางหุ้นเดาจนของแอนนะคะแอดปาร์ตี้ขอให้ทุกคนเฮงเฮรวยรวยปงังๆมีตังใช้กันทุกคนเลยนะคะเรามาพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ